ลองกองครับ ครับ ได้อาหารกลับบ้านแล้วหนึ่งอย่าง แคนา อันนี้เป็นขี้ปู สวัสดีครับทุกคน วันนี้มันจะมายามปูแล้วนะ พอดีมาเที่ยวบ้านลุงกับป้าเนาะ ดูสิจะได้ไหมปูนา ลุงแกใส่ตุ้มไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกซิเป็นยังไง มีปูไหม อ้าว มีหนึ่งตัวน้อยๆเดี๋ยวก่อนนะ เอาขึ้นก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง
มีสองตัว
ไหน มีสองตัว
มีกุ้งด้วย
สองตัวน้อยๆ
เนื้อมันดิ
เดี๋ยวไปดูอันต่อไป นี่ เต็มเลย เรียง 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 ไปนู่น ดูอันนี้ อ๋อ นี่ก็มี สองสามตัว อันที่สาม จะเจอตัวใหญ่บ้างไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ อ๋อ มี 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 ตัวใหญ่ยังไม่เจอ เจอตัวน้อยๆ อ่ะมา เทโลด เออ มีตัวใหญ่ หมดยัง หมดแล้วป่ะ โอ้ย เริ่มเยอะแล้ว คุกคัก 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 เต็มถัง
เอ้าปลาอย่างเงี้ย
วันนี้มีตัวใหญ่
มีปลาด้วยนะ
ปลายัง โอ้ย ปลาคอน้อย ปลาบูน้อย
ปลาโขกกัง
พอกั้งดิ ตัวมันลายเหมือนปลาบูเลยอะ ไหนรวมแล้วได้เยอะยัง ปลายปูล้วนๆ ได้อาหารกลับบ้านแล้วหนึ่งอย่าง
ดูลูกเหลืองๆอ่ะเด็ดลูกเหลืองๆอ่ะ
โอ้ ต้องเอาพวงลูกใหญ่ๆนี้
ดูผม
นี่พวกนี้นี่ นี่นี่นี่อันนี้นี่
เออเอาลูก เป็นหลักดิสของแกเอาพี่อัดไทยแล้วเหรอ
กำลังถ่าย โอ้ย เกิดมาไม่เคยเก็บสักที เอาดิดมือเดียวไม่ได้ร่วงหมดแล้ว <laughs> ลองกองครับ ต้นนิดเดียวเอง ลองชิมดู เต็มเลยอ่ะ ที่สวนก็ปลูกไว้แล้วนะครับหนึ่งต้น แต่ไม่รู้ จะได้กินตอนไหน
ดูลูกเนี่ย
จะให้ดู ต้นสูงแค่นี้เองอ่ะ ออกลูกแล้วอ่ะ
อืม
กินดีหวานไหม
หวาน
<laughs> อยากให้ที่สวนออกบ้าง ชอบอ่ะ ผลไม้อีกแล้ว หมากส้มโอ กำลังเป็นลูกเลย ก็ไม่แก่แล้วเหรอนั่นน่ะ โอ้ยร่วงเพียบเลย โอ้โห เต็มเลย เต็มต้นไปหมด
ยาฟักหอม
ร่วงทิ้ง เสียดาย ที่จริงมีเงาะนะฮะ แต่เงาะหมดแล้ว
มีทุเรียนต้นใหญ่มากเลยน่ะ
ไหนฟักหอม อ๋อ นู่นเหรอ มีอยู่ลูกเดียว
ไม่เห็นลูกเขียวๆอยู่นะเมื่อกี้
นี่ไง หนึ่งลูก สองลูก สามลูก นู่นนี่ โอ้ย ทุกคนครับ ของกินเต็มไปหมดเลย แต่มันยังไม่ใช่ฤดูมันเนาะ ชมพู่ นี่ก็อะไร มะเฟือง มีมะเฟือง มีกระท้อน มะขาม มะไฟ มะปราง ของกินเต็มไปหมด มะพร้าวก็มี เงาะก็มี จะเอไก่ จะเอไก่ ไก่บ้าน เต็มไปหมดเลยนะ อันนี้คือต้นมะไฟที่บอกนะครับ แต่มันยังไม่ใช่หน้ามันเนาะ แต่หน้ามันนี่ลูกออกเต็มเลย สวย โอ้ เสียงตัดหญ้าดังเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจ โอ้ย ลื่น ไม่แน่ใจว่าเป็นส้มหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าใช่มะนาวนะ ดมก่อน มา กลิ่นมันส้มอะ แต่มันยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่ โอ้ ผักหวานป่า ต้นเบลเลอร์เลย อันนี้ก็กำลังโต ต้นเล็ก เนี่ย อ๋อ นั่นอีกต้นหนึ่ง เต็มเลย ทุเรียนก็มี อืม แกปลูก หลายอย่างดีจังเนาะ เรียงกันเลย มะม่วง มะปราง กระท้อน มะขาม แต่อันนี้ไม่รู้ ไม่เคยกินลูกใหญ่ กินลูกอ่อน ขามเปรี้ยว อืม อืม เพิ่งเห็น ยอ เอาไว้ห่อหมกเนาะ ที่สวนยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ อยากได้อยู่ อันนี้เดา น่าจะอะโวคาโด ดูจากใบละ อืม สมุนไพร ดงสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรก็มีอ่ะ มีแต่สมุนไพร สำรวจอยู่นะครับ อันนี้เป็นดงไผ่เนาะ ไผ่ที่ปลูก ก็จะมีหน่อไม้ไร่ปลูกไว้ตามริมริม อันนี้อะไรไม่รู้ ลืมแล้งหรือเปล่า ทำไมมันต้นใหญ่จัง อูหน่อมันดิ ใหญ่กว่าขาอีก อืม นี่ก็อีกกอหนึ่ง สำรวจจนเมื่อยแล้วครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ก็เดี๋ยว ไปดูที่รถกันเนาะว่า วันนี้ได้ของฝากอะไรกลับบ้านบ้าง ดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ต้น แคนา อันนี้เป็นขี้ปู
หนึ่งค่ะ
กับผัก
เอาเดิน
กวางตุ้งผักน้ำ ฟักทองฝักเนาะ แล้วก็นี่ของเด็ด ปู ปูนา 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 ปัวม่วงม่วงตัวนี้กล้ามใหญ่มาก กล้ามเบลอเลย มะพร้าวอะไรนะ มะพร้าวกะทิเหรอ
มะพร้าวที่ทำหวานขนมหวานนะ
ก็กะทิ
มะพร้าวที่นั่นแหละ
กะทิละมั้ง เป็นมะพร้าวกะทิ นี่ ได้ไปหนึ่งกระสอบ เอาไปทำขนมหวานนะครับ โอ้ ไปเลยกลับบ้านแล้ว ได้ของกินแล้ว